โดโดยนั่นนั่นโดโดยนั่นโดโดยนั่น
พลอยพลอยจ๋า
ตา ยศนายนั่นนั่นนั่น
ทำไมพลอยน่ารักอย่างนี้อะลูก
จะปิดมา
ไป โอ้
ใครทำพ่อ โอ้ยของของกล่าวว่าเนี่ย
หาเสื้อผ้าให้ย่าให้ยายอยู่
กินข้าวเร็ว
สีลูกไม้อิตาลี ว่าหันสีชมพู
เอียงบ่ปิดเลย
พ่อ แล้วมาก่อนนะ เอ็กกี้
ไข่
ไอ
ไข่อันนี้หนูกินอะไรคะยายยายกินอะไรคะ
ยายกินอะไร โอ้โอ้
<laughs>
โอ้ยสระผมหน่อยมานะแม่ เจ้าอะสระผมหน่อยมานะ สระผมหน่อย โอ้เสร็จแล้วเหรอ โอ้